กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เอาอีกแล้วพี่น้อง ทางป้าแจ๋วโดนวิจารณ์ถึงเรื่องนี้ทันทีเนาะพี่น้องเนาะ เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้อง ล่าสุดจากทางเพจอีกี้ของแท้เนาะพี่น้อง เพิ่นกะได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ทันทีบอกว่า อีป้านี่ก็ร้ายนะ ลงแต่รูปเก่า กะว่าจะปั่นให้คนงับไปลงไปด่า ว่าเอาน้องไปทำไม หยุดเรียนได้หรอ งานพ่อทำไมหยุดไม่ได้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่รอบนี้ไม่มีคนเล่นเพราะเขารู้ทัน แม่ใหญ่สองพี่น้องจอมปั่นแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง สุดท้ายเช้ามาจับหลานสาวคอนเทนต์เป่าผม ว่าซั่นว่า เตรียมตัวไปโรงเรียน แต่หลานสาวก็ได้พูดบางอย่างออกมา มูแง ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทางคอมเมนต์ของทางชาวเน็ตก็ใส่ใจเรื่องนี้ทันทีบอกว่า น้องนาริตะพูดอะไรเนาะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของจากที่ทางไลฟ์สดของทางป้าแจ๋วกับน้องนาริตะเนาะพี่น้อง กะสิมีบางช่วงบางตอนเนาะ ที่น้องนาริตะคุยกับป้านั่นแหละพี่น้อง บอกว่าอดดูหมอลำเลยประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็มีการสนทนากัน แล้วก็ทางน้องนาริตะก็เลยว่า ถ้ามาบ่ทันก็ลาครูก็ได้ ว่าซั่นว่า น้องนาริตะพูดในไลฟ์สดพี่น้อง ทาง FC ก็เว้าถึงเรื่องนี้กันทันที เดือดสนั่นขึ้นมาตามเคยพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เป็นไงล่ะอีป้า ปากบ่ออกเลย ว่าซั่นว่า ป้าเลิ่กลั่กมาก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า มิน่าล่ะถึงบ่อยากไลฟ์สด กลัวโป๊ะ แล้วกะโป๊ะจริงๆ นาริตะพูดถูกใจมากลูก ถ้าวันที่ 30 พ่อไปเรื่องที่ดินที่ยโสคงให้ลูกอยู่แน่ๆ สรุปพ่อบ่ไปแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ตอนวันเกิดพ่อบ่ให้ลา ที่นี่สิลาไปไส สิไปนั่นไปนี่ คนก็จับตาเป็นธรรมดา ว่าซั่นว่า ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ลาไม่ได้ อีป้ากลัวทัวร์ลงลูก ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ทำไมหนูเก่งจังเลยลูก ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า โป๊ะอีกแล้ว อยากไลฟ์สดเพื่อให้ดูว่าไปโรงเรียนจริงๆ สุดท้ายโป๊ะแตก วางแผนไว้ว่าจะกลับพรุ่งนี้ ผิดแผนเลยต้องกลับ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า อ้าวป้า ไหนโพสต์ว่าไปดูหมอลำไง ว่าซั่นว่า คือตอแหลแท้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า นั่นละ มันตั๋วดีหลาย กรรมก็เลยนำทัน ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า น้องเขาพูดอะไรเขาพูดจริงๆนะ ว่าซั่นว่า ไม่ใช่จะทำอะไรก็ได้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ถ้านาริตะโตกว่านี้ เรียบเรียงคำพูดเก่งกว่านี้ ตายแท้ละซุมเจ้า ว่าซั่นว่า นาริตะเป็นคนที่ฉลาดเด้อ นางช่างสังเกต ว่าซั่นว่าพี่น้อง และนางก็จะพูดและโป๊ะเพราะนาริตะนี่แหละ ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า ย้านถูกสาป ทนแรงกดดันบ่ได้ว่าซั่นว่า ก็เลยฟ้าวหอบหลานนั่งรถไปว่าซั่นว่า แทนที่น้องจะได้พักว่าซั่นว่า ฟ้าวมาฟ้าวให้น้องไปโรงเรียน มันใช่เรื่องไหมว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เอาน้องๆมาลำบากเฮ็ดหยังว่าซั่นว่า ถ้าตอนแรกไม่ห้ามไม่ให้ลูกไปงานวันเกิดพ่อก็ไม่เกิดประเด็นนี้ว่าซั่นว่า เจ้าของสิไปไสมาไสก็เลยต้องยากนำ เพราะว่าเจ้าของกะเคยเฮ็ดกับเขาไว้แบบนั้นว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ต่อไปพวกเธอจะปากไม่ออกกว่านี้อีกว่าซั่นว่า นาริตะจะไล่จะจับทันแน่นอนว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ถ้าเขาบ่เอาหลานกลับมาไปโรงเรียนก็พากันดราม่าว่าให้เขาอีก พอแต่เขาเอาหลานกลับมาไปโรงเรียนก็ดราม่าว่าให้เขาอีก คนเนาะคนว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง FC อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่พอใจเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอิหยังกะเว้า อิหยังกะด่าเขาเบิดว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ทาง FC ก็มีในส่วนของการวิจารณ์ถึงทางป้าแจ๋วว่าทำอะไรก็ชอบโกหก มันก็เลยเป็นแบบนี้ไงว่าซั่นว่า แทนที่สิได้ใช้ชีวิตปกติดีๆ ไปที่บ้านเกิดแทนที่จะได้อยู่นานๆว่าซั่นว่า อยากพาหลานลากะลาได้ปกติ แต่นี่มันติดตรงที่ว่าตัวเองเคยพูดไว้ไงว่า ห้ามลาโรงเรียนวันจันทร์ เป็นไงล่ะว่าซั่นว่า เข้าเจ้าของเบิดว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ทาง FC หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ กะเว้าถึงเรื่องดังกล่าว บอกว่าน้องนาริตะเก่งมากว่าซั่นว่า น้องรู้ทุกอย่างแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าต่อไปสิเว้าสิตั๋วหยังกะระวังให้ดีๆว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของทางชาวเน็ตหลายคนหลายท่านก็ไม่พอใจเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ทางป้าแจ๋วได้โพสต์บอกว่าจะพาหลานไปดูหมอลำ ทำไมไม่พูดความจริงว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า